น้องช้างได้วาดเรียบร้อยแล้วนะคะมีผู้ที่ยื่นประมูลเข้ามาแล้วนะคะ ภาพที่สองนะคะ ขอชูภาพที่สองค่ะภาพที่สองภาพไหนคะเป็นภาพของ ของใครคะ
ตอนนี้นะครับผลงานของน้องช้างทั้งสี่เชือกนะครับก็จะมานะครับทางหน้าท่านประธานนะครับ
เอาละค่ะ
ตอนนี้ที่แจ้งมานะครับรู้สึกว่าประมูลกันคึกคักเลยนะครับตอนนี้ เอาละครับ
ตอนนี้นะคะมีผู้ที่ประมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไหนคะพูด โอ้โหคึกคักมากๆเลยนะคะน้องๆเก่งมากเลย ในระหว่างที่ชมการแข่งขันการชูตบาสเกตบอลนะคะเราก็ จะได้ให้ทุกท่านได้เห็นภาพสวยๆของน้องช้างและในขณะนี้นะคะมีสายตรงเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วภาพทุกภาพมีผู้ยื่นประมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ ภาพที่หนึ่ง ผู้ที่ประมูล ท่านให้ จากราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทเออขออภัยค่ะ สองพัน บาทนะคะ ท่านส่งประมูลอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และในโอกาสนี้ผู้ที่ประมูลก็คือ
And for
ท่านทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
And for the first photo put on auction, he gave ten thousand baht for this painting. So this price of this painting belongs to Mister
ครับ
Somsak Thongsri, the Deputy uh, Minister of Interior.
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะท่านจะเป็นรับมอบภาพด้วยตัวเองเลยนะคะ
ครับแล้วก็ แล้วก็ผลงานของน้องแสนคำนะครับ เรามีประมูลนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทค่ะ โดยท่านทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ครับ
ทุกบาททุกสตางค์ที่ ได้รับการประมูลภาพของน้องช้างนั้นนะคะจะเข้าโครงการในการดูแลน้องช้างเป็นค่าอาหารช้างแล้วก็ดูแลทั้งในส่วนของอุปโภคบริโภคต่างๆของน้องช้างนะคะเพื่อสวัสดิการของน้องช้างนั่นเองค่ะ
As mentioned earlier, all the incomes, every baht, will be spent on elephant food and elephant taking care.
ค่ะนี่เป็นภาพแรกนะคะผู้ที่มอบภาพนะคะก็คือน้องแสนคำพร้อมทางท่านนายท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ท่านสิริศักดิ์ร่วมพัฒนาที่เป็นผู้ดูแลควบคุมช้างทุกเชือกในการแสดงในวันนี้ค่ะ และภาพที่สองค่ะ ภาพที่สองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะขอประมูลภาพที่สองที่ ห้าพัน บาทค่ะ
And the second photo, the governor of Surin Province has put an auction on five thousand baht for the second photo.
เป็นภาพของใครเอ่ยภาพที่สอง เป็นภาพของน้องยอดทองนะคะ ภาพของน้องอรไทยใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ
As informed earlier, all the four photos were already sold. นะก็ขายหมดไปแล้วนะครับทั้งสี่ภาพนะครับ ตอนนี้ไปแล้วสองภาพนะครับ
ค่ะเหลือสองภาพนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะประมูลภาพของน้องอรไทยวันนี้น้องอรไทยก็เขียนลวดลายบนใบหน้าด้วยสีที่ใช้เขียนนั้นนะเป็นสีที่ไม่เป็นอันตรายต่อผิวพรรณของน้องนะคะ ลำดับต่อไปค่ะภาพที่สามภาพของน้องยอดทองค่ะ คุณแม่เอนนี่จาก ยู เอส เอ ประมูลที่ ห้าพัน บาทค่ะ
And for the third painting from Yotong artist, um, คุณแม่ Annie from the United States has put an auction on the price of five thousand baht.
ขอบพระคุณมากค่ะโอ้ข้างหลังก็ช้างชูดบาสเกตบอลสนุกสนานมากเลยนะคะ ค่ะในระหว่างนี้นะคะก็เป็นการมอบภาพที่ น้องช้างได้วาดนะคะภาพที่สี่ค่ะ ของน้องบ่อพลอยนะคะ เอ่อเป็นภาพที่ ตอนนี้มีผู้ยื่นประมูลมาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่วรยาสาริกาภริยาของท่าน อธิบดี กรมมหาดเล็ก เก้าศูนย์สี่ ท่านประมูลที่ ห้าพัน บาทค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
And the last painting was given the price of five thousand baht.
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ได้กรุณาประมูลภาพของน้องช้างนะคะและเงินรายได้อย่างที่เรียนได้ทราบก็เป็นสวัสดิการในการดูแลน้องช้าง น้องช้างมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงมีความสดใสน่ารักแบบนี้จากการฟูมฟักดูแลของพี่น้องชาวช้าง